สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Rock of Dreamer ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหนึ่งในเกมที่ผมเฝ้ารอมากที่สุด Arknights Endfield โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นข้อมูลในช่วง Closed Beta ของเกม ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก่อนที่เกมจะออกนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากมาบอกเล่าเรื่องราวอันน่าสนใจของตัวเกมให้พวกคุณได้รับรู้กัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญพวกคุณไปรู้จักจักรวาลของ Arknights Endfield ตามชื่อของเกม Arknights Endfield เป็นเกมที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับเกมอย่าง Arknights จากค่าย Hypergryph เรื่องราวของ Arknights Endfield นั้นจะดำเนินอยู่บนดวงจันทร์ที่ชื่อว่า Talos II ซึ่งเป็นดวงจันทร์ดวงที่ 2 ที่โคจรอยู่รอบดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ที่ชื่อว่า Talos เมื่อ 152 ปีก่อน กลุ่มนักบุกเบิกจากดาว Terra ได้เดินทางมายัง Talos II ผ่านประตูมิติที่ชื่อว่า Aether Gate ซึ่งเป็น portal ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อระหว่างดาว Terra และ Talos II โดย Talos II นั้นเป็นดาวที่ชั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยไนโตรเจน มีออกซิเจนเพียงพอต่อการดำรงชีวิต และมีก๊าซเรือนกระจกที่เพียงพอสำหรับรักษาความอบอุ่น แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อมองไปยังบนฟากฟ้า ดาวเคราะห์แก๊สยักษ์และกลุ่มดาวที่ไม่คุ้นเคย ก็เป็นสิ่งเตือนใจให้กับเหล่านักบุกเบิกรู้ว่า พวกเขานั้นอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดมากเพียงไหน โชคดีด้วยภูมิศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ภูเขาสูง และแม่น้ำที่ไหลผ่าน พืชพันธุ์เขียวชอุ่มของ Talos II นั้นช่วยรักษาระบบนิเวศของดวงดาวนี้เอาไว้ อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์สงครามกับแองเกอรอยครั้งแรก ส่งผลให้ Aether Gate ถูกทำลาย เหล่าผู้บุกเบิกที่ติดอยู่บนดาว Talos II พวกเขานั้นไม่สามารถติดต่อกับดาว Terra ได้ แต่ถึงกระนั้น ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเหล่านักบุกเบิกและลูกหลานของพวกเขาก็ได้สร้างอารยธรรมและขยายขอบเขต ถิ่นฐานต่างๆ ออกไปยังโลกใหม่นี้ ประชากรบน Talos II นั้นส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในภูมิภาคที่เรียกว่า Civilization Band บริเวณส่วนใต้ของดวงจันทร์ โดยเป็นที่ตั้งของเมืองต่างๆ ที่สร้างโดยองค์กรต่างๆ บนดาว Talos II ในขณะที่ทางใต้ของดาวนั้นเป็นที่อยู่อาศัยที่อุดมสมบูรณ์ ข้ามผ่านมหาสมุทรไปยังทางเหนือของดวงดาว นั้นกลับเป็นดินแดนปริศนาที่ขาดการสำรวจ แสงออโรราของดาว Talos II นั้น ยังมีลักษณะพิเศษที่คล้ายกับ Starport ใน Terra ซึ่งขัดขวางการมองเห็นจากบนฟากฟ้า และไม่สามารถนำเทคโนโลยีใด ๆ เข้าใกล้ได้ โดยแสงออโรรานั้นจะอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือของดวงดาว นอกจากนั้นยังมีพลังงานลึกลับบางอย่างที่คอยปกป้องดินแดนนี้ที่ถูกแสงออโรราปกคลุมไว้ ในพื้นที่ของ Talos II นั้นไม่มีประเทศ เมืองแต่ละเมืองภายใต้ Civilization Brand ถูกปกครองโดยกลุ่มองค์กรต่างๆ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์สงครามกับแองโกรอยครั้งแรก การเชื่อมต่อระหว่าง Talos II และ Terra ได้ถูกตัดขาดลง เหล่าผู้บุกเบิกจึงได้ก่อตั้งองค์กรเพื่อปกครองตนเอง Endfield Industries เป็นบริษัทอิสระที่มุ่งเน้นไปในการพัฒนาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม โดยมีวิสัยทัศน์คือการสร้างและขยายขอบเขตของ Talos II ก่อตั้งโดย Rhodes Island และเหล่าพันธมิตร โดยมีบทบาทสำคัญในการสำรวจและการทำแผนที่ภายใต้การนำของ Endministrator และเมื่อตอนที่การเชื่อมต่อระหว่าง Talos II และ Terra ถูกตัดขาดลง Endfield ได้มีบทบาทในการเข้าเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่าง Angroid และ The Blight ด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าอย่าง Protocol Originium Teleportation Automated Industry Complex หรือ AIC อุปกรณ์ควบคุมการกระจายของ Originium และ OAV ตีเจียง ซึ่งเป็นยานลำเดียวที่โคจรรอบ Talos II United Workers Syndicate of Talos II หรือ UWST เป็นสหภาพแรงงานที่ปกครองตนเองที่ใหญ่ที่สุดใน Talos II โดยเป็นผู้นำด้านการผลิตเครื่องจักรและอุตสาหกรรมเหมืองแร่ ฮงชาน Academy of Science หรือ HAS สถาบันวิจัยและพัฒนาที่ใหญ่ที่สุดและก้าวหน้าที่สุดใน Talos II ขับเคลื่อนด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และคอยสนับสนุน Civilization Brand ด้านการผลิตอาหารและพัฒนาทรัพยากร Talos II General Chamber of Commerce หรือ TGCC เป็นกลุ่มธุรกิจที่ทรงอำนาจที่สุดใน Talos II โดยมีอิทธิพลครอบคลุมในทุกกลุ่มอุตสาหกรรม ตั้งแต่อาหารไปจนถึงการผลิตอาวุธ The Order of Steel Oath เป็นกลุ่มอัศวินชั้นสูงที่อุทิศตนเพื่อต่อสู้กับแองกรอย พวกเขาประจำการอยู่ที่ชายแดนทางตอนเหนือ เป็นกลุ่มที่ยึดมั่นในจรรยาบรรณของนักรบ Cabal of Tranquility เป็นกลุ่มคนลึกลับที่อุทิศตนเพื่อการศึกษาและอนุรักษ์ความรู้และเทคโนโลยีโบราณ เพื่อเปิดเผยอารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ f i e n e Circus กลุ่มชนเผ่าเร่ร่อนที่มักถูกเรียกกันว่า Wildland Academy มีบทบาทในการสอนทักษะในการเอาตัวรอดและเดินทางในป่า และบริษัทที่ผู้เล่น Arknights ต่างคุ้นเคยอย่าง Rhodes Island Rhodes Island นั้นเป็นบริษัทเภสัชกรรมที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับในดาว Terra พวกเขามีส่วนร่วมในการก่อตั้ง Endfield Industries ด้วยความเชี่ยวชาญหลักของพวกเขาคือการรักษาโรคโอริพาธี หลังจากการล่มสลายของ Ethergate Operator ของ Rhodes Island ถูกตัดขาดจากองค์กรหลักบนดาว Terra จึงนำไปสู่การก่อตั้งสาขาอิสระภายใต้การนำของวอร์ฟาริน ในส่วนของตัวละคร ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Endministrator ผู้นำของ Endfield Industries Endministrator นั้นถือเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของดาว Talos II โดยตามบันทึกประวัติศาสตร์ของ Talos II นั้น Endministrator เป็นผู้พิทักษ์คนสำคัญที่ช่วยปกป้องอารยธรรม และช่วยมนุษยชาติรอดพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ มากมาย วีรกรรมในตำนานเหล่านั้นก่อให้เกิดเรื่องราวตำนานและข่าวลือต่างๆนับไม่ถ้วน ตลอดการเดินทาง Endministrator จะได้พบกับพันธมิตรต่างๆ ที่จะช่วยนำพาเราเดินทางไปยังทางเหนือของ Talos II โดยในกลุ่มพันธมิตรที่จะได้พบเจอนั้น บางคนก็มีรูปลักษณ์ที่คุ้นเคย เหมือนกับตัวละครจาก Arknights โดยพวกเขานั้นจะถูกเรียกว่า Reconvener Reconvener นั้นมีสิทธิ์ที่จะสื่อสารโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Endfield Industries และพวกเขาทั้งหมดยังเป็นผู้ประสานงานพิเศษของ Rhodes Island ที่ทำงานให้ Endfield ตามข้อตกลงเกี่ยวกับบทบาททางเทคนิคพิเศษ และความร่วมมือระหว่าง Endfield Industries และ Rhodes Island เจ้าหน้าที่พิเศษเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงานที่โรงงาน Endfield และไม่ได้ดำเนินการตามภารกิจของ Endfield เป็นประจำ แต่พวกเขามักจะมีส่วนร่วมในบทบาทต่างๆ จุดเริ่มต้นของพวกเขามาจาก The First Originium Crystal ที่เดินทางผ่าน Ethergate มายัง Talos II ถูกปนเปื้อนในสงครามแองโกรอยครั้งแรก ส่งผลให้ข้อมูลภายในคริสตัลได้รับความเสียหาย ทำให้คุณสมบัติคริสตัลเสื่อมลง แม้จะมีการปนเปื้อน แต่ชิ้นส่วนข้อมูลที่ยังสมบูรณ์หลายชิ้นยังคงอยู่ภายใต้ความโกลาหลของ Assimilated Universe ดังนั้นแล้ว Endministrator และ M3 จึงอนุญาตให้วอลฟารินดำเนินการซ่อมแซมฉุกเฉิน และกำจัดการปนเปื้อนของ The First Originium โดยไม่ทราบสาเหตุ ข้อมูลจาก Assimilated Universe ได้ถูกหลอมรวมเข้ากับจักรวาลจริง Reconvener คนแรกนั้นมาถึงโดยบังเอิญ วอลฟารินก็ไม่ได้เตรียมตัวสำหรับการมาถึงเช่นนี้ จนถึงตอนนี้ Reconvener ทุกคนออกมาจาก Originium Wood ต่างก็เป็นมิตรและเต็มใจที่จะทำงานร่วมกับ Rhodes Island และ Endministrator พวกเขาทั้งหมดนั้นดูเหมือนจะสามารถตระหนักได้ว่า พวกเขาเป็นบุคคลที่ไม่เหมือนใคร แม้ว่าจะมีการแบ่งปันความรู้บางส่วนเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เกิดจากความทรงจำอันห่างไกลของ Terra ความรู้ดังกล่าวยังช่วยให้ Reconvener สามารถใช้ทักษะและความสามารถที่ตัวตนเดิมของพวกเขามี ต่อมาวอฟารินได้พบวิธีที่จะสื่อสารกับชิ้นส่วนข้อมูล แม้ว่าคนอื่นๆจะกังวลเกี่ยวกับการมีอยู่ของพวกมัน เธอเริ่มสำรวจ Originium Wood อย่างจริงจัง เธอจึงออกแบบกระบวนการเพื่อนำพวกเขาออกมาจาก Originium Wood และเข้าสู่โลกใหม่ได้ดีขึ้น Reconvener จำนวนมากมาถึง Talos II ในขณะที่ Endministrator จำศีล Reconvener เริ่มการสำรวจโลกและค้นหาชะตากรรมของตัวเอง และพวกเขาทำเช่นนั้นด้วยเป้าหมายที่จะช่วยเหลือ Endministrator แม้จะมีทรัพยากรที่เหมาะสมกับการดำรงอยู่ แต่ Talos II นั้นก็ยังเต็มไปด้วยอันตราย The Blight ลักษณะความผิดปกติที่สามารถบิดเบือนความเป็นจริง ส่งผลให้เกิดภาพหลอนและความเจ็บปวดทางร่างกาย แองกูรอย สิ่งมีชีวิตอันตรายที่ก่อเกิดจากสสารทางธรรมชาติ และถูกควบคุมโดยแองคอร์และเหล่าแรนเบเกอร์ กลุ่มไร้กฎหมายที่จู่โจมอย่างไร้ความปราณี ภัยอันตรายเหล่านี้ส่งผลให้ Talos II กลายเป็นโลกที่ต้องต่อสู้เพื่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากมีเรื่องที่อยากจะพูดคุย หรือสงสัยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ